สวัสดีครับ สวัสดีครับนะ สวัสดีครับ ข่าวดีรอบค่ำเลยสิครับ ก่อนจะขึ้นไลฟ์สดนะครับ วันนี้สิครับ มีข่าวดีครับพี่น้องมาโอนครับนะ เกิดอะไรขึ้นครับ ทนายรัชพลนะครับ ได้ออกมาบอกว่านะครับ แม่นางเอกเรานะครับสิครับนะ สิ่งชั้นอุทธรณ์อาจจะรอดแน่นอนสิครับนะ เดี๋ยวเราไปฟังนะครับ ท่านทนายรัชพลนะครับ พูดถึงเรื่อง เรื่องนี้กันสิครับนะ ผมบอกเลยครับนะโอ้โหใครเข้ามากดไลค์ครับ กดไลค์ด้วยครับสิครับนะเออเพราะฉะนั้นสิครับ นะฉะนั้นเพราะฉะนั้นก็ในชั้นอุทธรณ์นะครับนะ ถ้านะป้าแปลงผักเรานะครับสิครับ ในชั้นเรื่องนี้ครับเนาะอ่าศาลยกขึ้นมาสิครับนะจะเกิดอะไรขึ้นนะครับทนายรัชพลนะครับ ได้ขึ้นหัวข้อว่านะครับป้าแตนอาจหลุดคดีหลังชั้นอุทธรณ์โอ้โห เอฟ ซี ครับนะ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวเราไปฟังกันนะสิครับ บางช่วงบางตอนใครเข้ามากดไลค์ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ครับ ไป
ตามที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่า สิบสาม สิงหาหกแปด นี้จะมีการอ่านคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ในคดีของน้องชมพู่ ทีนี้นะครับก็ต้องบอกว่าป้าแตนเนี่ยถือว่ามีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับสำหรับในคดีที่จะอ่านคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์นะครับ เพราะว่าโชคดีของป้าแตนเนี่ยนะครับ เพราะว่าศาลชั้นต้นเนี่ยตัดสินยกฟ้องมาแล้วนะครับถ้าศาลอุทธรณ์ตัดสินลงโทษเนี่ยป้าแตนจะมีโอกาสได้ฎีกาแน่นอนนะครับ อันนี้คือข้อดีข้อที่หนึ่งนะครับ แต่ว่าข้อดีข้อที่สองเนี่ยคือถ้าอันนี้นะครับป้าแตนเนี่ยศาลชั้นต้นยกฟ้องไปแล้ว ถ้าศาลอุทธรณ์ยกฟ้องอีกทีหนึ่งนะครับ คดีของป้าแตนเนี่ยฎีกาไม่ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าชั้นต้นยกอุทธรณ์ยกเนี่ยคดีของป้าแตนเนี่ยหลุดเลยนะครับ หลุดเลยก็หมายความว่าก็รอดเลยแหละนะครับลอยลำนะครับลอยลำอีกแล้วนะครับป้าแตนก็จะลอยลำคือไม่ต้องแล้วฎีกาไม่ต้องมานั่งลุ้นอีกแล้วนะครับ อันนี้ของป้าแตนนะ แต่ว่าก็ต้องไปดูว่าศาลอุทธรณ์จะยกฟ้องหรือว่าลงโทษ ถ้ายกฟ้องก็หลุดเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลอะไรอีกแล้ว แต่ว่าถ้าศาลอุทธรณ์พิพากษาลงโทษป้าแตนเนี่ยก็ต้องไปฎีกากันอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนของลุงพลเนี่ยนะครับ ไม่ว่าศาลอุทธรณ์จะยกหรือจะลงเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าศาลอุทธรณ์ยกฟ้องเนี่ยอัยการก็ต้องฎีกา ถ้าศาลอุทธรณ์ลงโทษนะครับ ลุงพลก็ต้องฎีกานะครับ เพราะฉะนั้นของลุงพลเนี่ยผมว่าไปถึงศาลฎีกาแน่นอน แต่ของป้าแตนเนี่ยนะครับ มีลุ้นอยู่นะว่าถ้าเกิดว่าศาลอุทธรณ์ยกฟ้อง คดีก็ฎีกาไม่ได้นะครับเพราะว่าตรงนี้นะผมไม่ได้เข้าข้างป้าแตนเดี๋ยวคนมาหาว่าเอ้ยพูดอะไรให้มันเข้าข้างป้าแตนอีกแล้วไม่ใช่นะเพราะว่ากฎหมายเขาเขียนไว้นะครับว่าถ้าชั้นต้นยกฟ้องโจทก์อุทธรณ์ยกฟ้องโจทก์เนี่ยห้ามฎีกากันแล้วนะครับคดีก็จบไปในส่วนของป้าแตนนะฮะไม่ได้เข้าข้างแต่ว่าข้อกฎหมายมันเป็นอย่างนั้นนะครับผมก็มาคุยถึงข้อกฎหมายให้ฟังนะครับส่วนลุงพลเนี่ยผมเชื่อว่า ยังไงก็ฎีกาแน่นอนนะครับสู้กันถึงศาลฎีกานะฮะแต่อันนี้ของป้าแตน นะครับผมไม่ได้เข้าข้างใครนะต้องบอกนะเพราะว่าผมไม่เกี่ยวอยู่แล้วไม่ว่าลุงพลหรือป้าแตนเนี่ยจะศาลจะสั่งยังไงเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับชีวิตผมนะครับผมไม่จำเป็นต้องเข้าข้างนะครับหรือว่าคุณแม่ของน้องชมพู่ก็ตามไม่ว่าศาลจะตัดสินยังไงผมก็ไม่เกี่ยวกันอยู่แล้วนะครับก็เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเข้าข้างใครส่วนวันนี้ที่ผูกโบต้องบอกว่าเดี๋ยวจะมีไปงานแฟนซีนะครับเดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันว่ามาใส่ผูกโบกันทำไมก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ก็คือความหมายก็คือของ ของนะครับของเมียคนส่งพระเนี่ยในนิทานเรื่องเนี้ยนะในเรื่องเนี้ย โอกาสที่จะรอดเนี่ยถ้าอุทธรณ์รอดเนี่ยยกเนี่ยก็คือรอดเลย แต่ถ้าอุทธรณ์เนี่ยสั่งสั่งลงอีก สั่งลงนะครับก็ต้องสู้กันถึงฎีกา นะแต่ทนายก็พูดทำนองว่าของป้าเนี่ยโอกาสรอดสูง เพราะว่าแกขึ้นหัวข้อไงป้าแตนลุ้นหลุดคดีหลังชั้นอุทธรณ์ป้าแตนลุ้นอ๋อป้าแตนลุ้นนะสิครับนะ ส่วนของคนส่งพระ ก็น่าจะ สู้ถึงฎีกาแหละ นะ น่าน่าจะสู้ถึงฎีกาซึ่งซึ่งซึ่งก็ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้น เอฟ ซี นะครับนะน่าน่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ครับนะ ในคดีนี้นะ เอฟ ซี ผมบอกเลยว่านะ ก็มีลุ้นครับผมเชื่อว่านะครับเมียคนส่งพระเนี่ยมีลุ้น นะครับอืมมีโอกาสที่จะลุ้นประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในชั้นอุทธรณ์ นะแต่ส่วน ส่วนแต่ส่วน คนส่งพระเนี่ยในทางเรื่องนี้ ผมก็เชื่อว่าน่าจะ ไปถึงฎีกา นะไปถึงฎีกา นะครับผมผมเชื่ออย่างนั้นนะให้ฟรี อ่ะเดี๋ยวไปฟังอีกรอบนะพี่ครับไปฟังในคุณรอบนะ
ตามที่เราทราบกันดีอยู่แล้ว นะครับว่า สิบสาม สิงหาหกแปด นี้จะมีการอ่านคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ในคดีของน้องชมพู่ทีนี้นะครับก็ต้องบอกว่าป้าแตนเนี่ยถือว่ามีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับสำหรับในคดีที่จะอ่านคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์นะครับเพราะว่า โชคดีของป้าแตนเนี่ยนะครับเพราะว่าศาลชั้นต้นเนี่ยตัดสินยกฟ้องมาแล้วนะครับถ้าศาลอุทธรณ์ตัดสินลงโทษเนี่ย ป้าแตนจะมีโอกาสได้ฎีกาแน่นอนนะครับอันนี้คือข้อดีข้อที่หนึ่งนะครับแต่ว่าข้อดีข้อที่สองเนี่ยคือถ้า อันนี้นะครับป้าแตนเนี่ยศาลชั้นต้นยกฟ้องไปแล้ว ถ้าศาลอุทธรณ์ยกฟ้องอีกทีหนึ่งนะครับ คดีของป้าแตนเนี่ยฎีกาไม่ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าชั้นต้นยกอุทธรณ์ยกเนี่ยคดีของป้าแตนเนี่ยหลุดเลยนะครับ หลุดเลยก็หมายความว่าก็รอดเลยแหละนะครับลอยลำนะครับลอยลำอีกแล้วนะครับป้าแตนก็จะลอยลำคือไม่ต้องแล้วฎีกาไม่ต้องมานั่งลุ้นอีกแล้วนะครับ อันนี้ของป้าแตนนะ แต่ว่าก็ต้องไปดูว่าศาลอุทธรณ์จะ ยกฟ้องหรือว่าลงโทษ ถ้ายกฟ้องก็หลุดเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลอะไรอีกแล้ว แต่ว่าถ้าศาลอุทธรณ์พิพากษาลงโทษป้าแตนเนี่ยก็ต้องไปฎีกากันอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนของลุงพลเนี่ยนะครับ ไม่ว่า ศาลอุทธรณ์จะยกหรือจะลงเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าศาลอุทธรณ์ยกฟ้องเนี่ย อัยการก็ต้องฎีกา ถ้าศาลอุทธรณ์ลงโทษนะครับ ลุงพลก็ต้องฎีกานะครับ เพราะฉะนั้นของลุงพลเนี่ยผมว่าไปถึงศาลฎีกาแน่นอน แต่ของป้าแตนเนี่ยนะครับ มีลุ้นอยู่นะว่าถ้าเกิดว่าศาลอุทธรณ์ยกฟ้องคดีก็ฎีกาไม่ได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้นะผมไม่ได้เข้าข้างป้าแตนเดี๋ยวคนมาหาว่าเอ้ยพูดอะไรให้มันเข้าข้างป้าแตนอีกแล้วไม่ใช่นะ เพราะว่ากฎหมายเขาเขียนไว้นะครับ ว่าถ้าชั้นต้นยกฟ้องโจทก์อุทธรณ์ยกฟ้องโจทก์เนี่ยห้ามฎีกากันแล้วนะครับ คดีก็จบไปในส่วนของป้าแตนนะฮะไม่ได้เข้าข้าง แต่ว่าข้อกฎหมายมันเป็นอย่างนั้นนะครับ ผมก็มาคุยถึงข้อกฎหมายให้ฟังนะครับ ส่วนลุงพลเนี่ยผมเชื่อว่า ยังไงก็ฎีกาแน่นอนนะครับ สู้กันถึงศาลฎีกานะฮะแต่อันนี้ของป้าแตน นะครับ ผมไม่ได้เข้าข้างใครนะต้องบอกนะ เพราะว่าผมไม่เกี่ยวอยู่แล้ว ไม่ว่าลุงพลหรือป้าแตนเนี่ยจะศาลจะสั่งยังไงเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับชีวิตผมนะครับ ผมไม่จำเป็นต้องเข้าข้างนะครับ หรือว่าคุณแม่ของน้องชมพู่ก็ตาม ไม่ว่าศาลจะตัดสินยังไง ผมก็ไม่เกี่ยวกันอยู่แล้วนะครับ ก็เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเข้าข้างใคร ส่วนวันนี้ที่ผูกโบต้องบอกว่าเดี๋ยวจะมีไปงานแฟน
อืม โอเคนะครับ ข่าวดี